สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานแต่งงานของคนรวยกันจ้า ตอนแรกว่าจะทำ วี เอส แต่งงานคนรวยกับคนจนแต่ทำไม่ทัน เอาแต่งงานคนรวยไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ นี่แหละจ้างานแต่งงานของคนรวยก่อนเขาจะแต่งกันเขาก็จะแบบว่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก่อนนะจ๊ะนี่เซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน โอเค หลับตาก่อนนะ ฉันมีอะไรจะให้เธอดู มีอะไรเนี่ย ฉันตื่นเต้นไปหมดแล้วนะ อ้าว เริ่ม โอ้โห สวยจังเลย ที่นี่ที่ไหนเหรอ บอกฉันได้ไหม มันก็คือ ที่ที่เรา จะเอาไว้เป็นเรือนหอไงล่ะ ถ้าเธอตกลง ที่จะแต่งงานกับฉัน และนี่ก็คือเรือนหอของเธอ ได้โปรด แต่งงานกับฉันนะ โอเคไหม ได้สิ ฉันจะแต่งงานกับเธอเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห สวยจังเลยนะ ฉันชอบมากๆเลย ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร ที่นี่ก็คือ ปราสาทของเอลซ่าไง เธอไม่รู้จักเหรอ จริงสิ เหมือนในการ์ตูนที่ฉันเคยดูใช่ไหม โอ้โห เธอสร้างได้ยังไง ถ้าเธอชอบอะไร ฉันจะสร้างให้เธอทุกอย่าง ตกลง พรุ่งนี้เราแต่งงานกันเลยนะ โอ้โห เร็วไปหรือเปล่า ถามจริง โห งานแต่งงาน ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่างานแต่งงานของฉัน จะอลังการขนาดนี้ เพื่อเธอแล้ว ฉันทำได้ทุกอย่าง ขอแค่เธอรักฉัน เท่านั้นก็พอ โอ้โห เซอร์ไพรส์มากเลย เธอชวนเพื่อนตั้งแต่ ประถม ไม่ใช่สิ อนุบาล ประถม มัธยม ม.ปลาย มหาลัย โอ้โห สุดยอดไปเลย มันจะมีอะไรที่สุดยอดกว่านี้อีก อะไรเหรอ บอกได้ไหม ความลับน่ะ <coughs> ทั้งสองคนพร้อมแล้วใช่ไหม ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน พร้อมค่ะ พร้อมครับ ฉันขอประกาศว่า ขอให้เธอทั้งคู่ เป็นสามีภรรยากัน นับตั้งแต่วันนี้ ชั่วโมงนี้ และวินาทีนี้ ตราบจน จะตายจากกัน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เข้าใจครับ เฮ้ย เสร็จสักที เหนื่อยจังเลย ถ้ายังไง เธออยากเห็นอะไรที่มันอลังการไหมล่ะ อะไรเหรอ บอกฉันได้ไหม โอ้โห สวยจัง นี่แหวนเพชร สิบกะรัตเลยเหรอ มันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฉันแต่งงานกับเธอ เพราะฉันรักเธอนะ ไม่ใช่เพราะเงิน มากกว่านี้ ฉันก็ให้เธอได้ ขอแค่เธอบอกมา อืม ขอบคุณนะ ยิ้มอะไร โอ้โห ฉันจะขาดทุนไหมเนี่ย ไม่มีแน่นอน เธอก็หอมฉันคืนสิ ถ้าอย่างนั้น จะบ้าเหรอ อายคนอื่นเขา โอ้โห สวยจังเลย เฮ้ย โชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ฉันได้เจอกับผู้ชายคนนี้ คนที่ฉันไม่คิดเลย ว่าจะได้แต่งงานด้วย เขาเป็นผู้ชายธรรมดามาก ไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยบอกว่าตัวเองรวย จนกระทั่ง ฉันได้รู้ ว่าเขาก็คือ ลูกชาย อภิมหาเศรษฐี บ่อน้ำมัน เจ้าของโรงแรม โรงพยาบาล หมู่บ้านจัดสรร รถทัวร์ ทุกอย่าง เกือบจะเป็นของเขาหมดแล้ว และนี่เราจะไปไหนกันเหรอคะ ผมว่าแต่งงานเสร็จ เราจะไปฮันนีมูนกันรอบโลก โอ้โห จริงเหรอคะ รอบโลกเลยเหรอคะ ตื่นเต้นจังเลย เกิดมา ฉันไม่เคยออกนอกประเทศเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณจริงๆนะคะ ไป เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูห้องหอของเรา ไม่รู้ว่าคุณจะชอบหรือเปล่า นี่อาหารเหรอคะ น่ากินจัง โอ้โห ฉันชอบนะคะ สวยมากเลยค่ะ แค่นี้ก็ดีแล้วนะ ดูสิ เห็นวิวทิวทัศน์ด้วย สวยจัง ไม่คิดเลยนะคะ ว่านี่จะเป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของฉัน ตื่นเต้น ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รัก โอ้โห ไม่คิดเลย ว่าฉันจะได้นั่งเครื่องบิน ดูสิ ดู ถ้าไม่รวย จะทำได้เหรอ ฮันนีมูนรอบโลก มันเป็นไปได้ยังไง นี่คุณเล่นเปียโนเป็นด้วยเหรอ เป็นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มางานแต่งของเรา ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ที่เชิญเพื่อนฉันมา เพื่อนสนิทตั้งแต่อนุบาล จนถึงมหาลัย ไม่เป็นไร ฉันทำได้ และนี่ก็คือรีวิวงานแต่งงานของคนรวยนะคะทุกคน รวยเวอร์ รวยมาก รวยสุดๆไปเลยค่ะ ตอนแรกพี่ปอจะทำงานแต่งงานของคนจน วี เอส งานแต่งงานของคนรวย แต่ทำไม่ทันนะทุกคน ก็เลยได้งานแต่งงานของคนรวยไปก่อน ไว้ทำงานของเอ่อของคนจนนะคะ นี่คือแบบว่าอลังการมากเลยแบบ อื้อหือ อิจฉาเจ้าสาวกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่ปอจะทำละครสั้นเรื่อง เรื่องเจ้าสาวหมื่นล้านนะคะทุกคน ฝากติดตามด้วย แต่ละครเรื่องไหนที่มันจบไปแล้วก็จบไป แต่ที่ยังไม่จบเดี๋ยวจะพยายาม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอามานะ มีอยู่เรื่องนึงพี่ปอติดน้องๆไว้ก็คือ เรื่องข้ามภพมาพบรัก ใช่ไหมอะเรื่องนี้หรือเปล่า ทำถึงตอนสามแล้วขาดอีกตอนนึงพี่ปอว่าจะทำจบแต่ว่ามันยังคิดไม่ออกเลยอะทุกคนมันตันไปหมดเลยอะเออ เดี๋ยวถ้าพี่ปอคิดออกเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะจ๊ะ ฝากเรื่องนี้ด้วยเป็นเจ้าสาวเออแสนล้านดีกว่าจะได้รวยกว่าหมื่นล้าน คือแบบรวยมากหรือจะเป็นเจ้าสาวหมื่นหมื่นล้าน เออล้านล้านล้าน โอ้โหโคตรรวยอะรวยเวอร์วังอลังการมากเลย ฝากติดตามละครสั้นเรื่องใหม่ด้วยนะคะ โอเค แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รวยมาก